จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณของเราขอได้นำการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนของเราเป็นแนวทางเก่านะคะท่านผู้ชมขอแนะนำต่อนะคะเรามาดูกันนะคะว่าสำหรับตัวเลขเด่นหลักสิบบนในงวดประจำวันที่ 16 กันยายนนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับสูตรคำนวณนี้แนวทางหลักสิบบนของเรานะคะก็ลงให้ท่านผู้ชมในงวดวันที่ 1 กันยายนนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรนะคะท่านผู้ชมเอาหลักร้อยบนบวกหลักสิบบน2ครั้งบวกหลักหน่วยบนบวก1บวก7นะคะ การคำนวณเลขเด่นในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7เลข8และเลข5นะคะท่านผู้ชมเลขเด่นหลักสิบบนในงวดวันที่1กันยายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นเลข7เลข8และเลข5นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลที่1ในงวดนี้3ตัวบนออกนะคะ475 475นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะท่านผู้ชมเลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว475นะคะคืองวดประจำวันที่1กันยายนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้หลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดหน้าคืองวดประจำวันที่16กันยายนนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมหลักร้อยบนนะคะเลข4 4บวก7นะคะ11 11บวก7นะคะ18 18บวก5นะคะ18บวก5 23 23ได้เลขเด่น3นะคะท่านผู้ชม3บวก1นะคะได้4 4บวก7นะคะได้11ได้เลขเด่น1จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดวันที่16กันยายนนี้นะคะ จ้ะสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรหลักสิบบนของเราที่เดินต่อนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3เลข4และเลข1นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับตัวเลขเด่นหลักสิบบนในงวดประจำวันที่16กันยายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3เลข4และเลข1นะคะท่านผู้ชมเรามารอลุ้นกันนะคะว่า ตัวเลขเด่นหลักสิบบนของเราในงวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ขออภัยนะคะท่านผู้ชม จ้ะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ